วัสดีครับคุณโม่งครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ คุณวัฒนพงศ์คุณรัชพลครับ
เอาวันนี้คุณจรินนาก็ยังป่วยอยู่เลยนะคุณพัท
ครับ
ถ้าเป็นไรอ่ะ
ละ เป็นไข้หวัดนี่แหละทำท่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
เป็นกันทั้งขโยงแล้วเนี่ย
เออ
อากาศมันเปลี่ยนเนาะ
เออ ใช่ก็
อืม
กลับมาร้อนอีกแล้ว
พลาดท่าน่าจะกลับมาวันจันทร์น่าจะได้แล้วล่ะครับตามท้องเรื่อง
ฮะ อ๋อ
คุณพัทละครับเป็นยังไงบ้างวันนี้จะแถลงข่าวมีประเด็นไหนต้องติดตามอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผม <laughs> ประเด็นที่ความจริงคณะกรรมการอยากจะ ให้สังคมเห็นก็คือคงภาพรวมของรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
อืมครับ
นะครับ
อืม
แต่ดูเหมือนผู้สื่อข่าวพวกเราก็สนใจเรื่องบทเฉพาะกาลเหมือนคุณรัชพลเล่าเนี่ยนะฮะ
อืม
อืมฮึ
ครับ
ก็คงจะวันนี้ท่านอาจารย์มีชัยก็คง นำเสนอนะฮะ มาตามสัญญาก็คือว่า
อืม
ตกลงว่าวันที่ 29 มกราคมนะครับ
อืมฮึ
จะเป็นการนำเสนอ ร่างเบื้องต้นของรัฐธรรมนูญที่จะมีต่อประชาชนนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็ พร้อมๆกันนั้นนะฮะทางคณะกรรมการก็จะส่งไปตามระบบที่จะต้องทำเช่นว่าส่งไปที่คสช.ครม.
อืม
อืม
นะครับสภาทั้งหลายนะครับสนช.สปท.พวกนี้นะครับแล้วก็จะต้องส่งไปตามนั้นทั้งหมดรวมทั้งนะครับที่ไปขอความเห็นเข้ามาพวกพรรคการเมืองพวกอะไรต่ออะไรเราก็จะพยายามส่งไปนะครับ
อืม
อาจจะได้ไม่ทั้งหมดพร้อมๆกันวันนี้เพราะว่า เพิ่งปิดร่างกันเมื่อวานครับคุณรัชพล
อ๋อเหรอฮะอืม
อืม
ครับผมก็พอปิดเมื่อวานบ่ายเนี่ยกว่าจะบุกกระบวนการผลิตก็วันนี้คงจะพิมพ์ได้สัก ไม่รู้จะถึงพันเล่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
อืมฮึ
อืม
แต่ทางรัฐสภาเขาก็มีประสิทธิภาพอยู่พอสมควรนะครับก็เขาก็สามารถพิมพ์ได้คืนนี้แหละ
อืม อืม
พอพิมพ์คืนที่ผ่านมานี่ผมยังไม่เห็นตัวเล่มนะครับ
<laughs>
อืม
<laughs> ก็จะหลังจากนั้นประมาณสักบ่าย 2 บ่าย 3 โมงนะฮะ
อืมฮึ
พร้อมๆกับที่ท่านอาจารย์มีชัยแถลงข่าวเนี่ยก็จะเอาขึ้นเว็บของทางสภาด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ช่องทางอื่นๆก็คงจะกระจายให้สื่อมวลชนด้วยก็สามารถที่จะ
อืม
ถ้ายังไม่ได้พิมพ์เผยแพร่ไปถึงมือนะครับก็ดาวน์โหลดแล้วก็ดูจาก
ในเว็บไซต์เนี่ยเนาะดาวน์โหลดอ่ะอืม
ครับในเว็บไซต์ครับเหล่านี้ได้แล้วก็คงจะมีทำสรุปย่อมีอะไรต่ออะไรออกไปให้เห็นพอสมควรนะครับกระบวนการหลังจากนี้ครับผม
อืม อืมอืม
อืม
แล้วก็จะเปิด
อืม
ประมาณสัก15วันครับ
อืม
คุณวัฒนพงศ์ก็หลังจากนี้15วันเนี่ย
ครับ
ทางหน่วยงานต่างๆนะครับจะ ศึกษาดูแล้วมีความเห็นกลับมานะฮะทางขั้นหลังประมาณวันที่15นะฮะกุมภาพันธ์
อืม
ก็จะเข้าสู่กระบวนการการแก้ไขรอบที่2คือว่าเอาความเห็นหรือว่าข้อ
อืม
ตำหนิติเตียนทั้งหลายหรือว่าข้อบกพร่องนะครับหรือว่ามีเหตุผลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะคือพอเสนอมาแล้วเราก็จะเอารับฟังมาทั้งหมดเอามาดูว่าเอ๊ะมีเหตุมีผลไหมนะครับมันเป็นไปด้วยความรอบคอบไหมเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญของทุกท่าน
อืม
อืม
ครับอืม
นะครับแต่นั้นก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะครับว่า
อืม
มันใช่ไหมอันนี้คิดถูกไหม
อืม
อืม
นะครับทางคณะกรรมการ 21 ท่านเรารวมทั้งกับทีมงานอนุ นะครับที่ช่วยกันอยู่เนี่ย ไม่หวงความเป็นเจ้าของนะครับไม่
อืม
อืม
ได้รู้สึกว่าจะต้องมาปกป้องอะไรซะจนแก้ไขไม่ได้
ครับอืม
นะครับแต่หลักการใหญ่ที่เราพิจารณากันมาแล้วพอสมควรนะครับ ตกผลึกแล้วเนี่ยอันนี้บางอย่างเราก็จะยืนยันเหมือนกันว่า เราก็ขอยืนยันแบบนี้แต่ว่าถ้าฟังเหตุฟังผลกันนะครับดูว่า
อืม
อืม
อันนี้มันพลาดไปนี้มันวิธีคิดนี่แบบนี้ไม่น่าจะถูก
อืม
นะครับ
อืม
เราพร้อมนะครับให้สังคมเนี่ยได้ช่วยกันแปลญัตติเนาะแล้วก็ฝ่ายต่างๆนี่ช่วยกันดูนะครับแล้วเพื่อความรอบคอบกระบวนการแก้ไขก็จะต่อเนื่องไปหลังจากนี้ครับ
อืม ครับ
อืมอืม
ทีนี้เอาพูดถึงจุดเด่นของรัฐธรรมนูญก่อนคุณภัทรอยู่ด้วยมาตลอดเลยเนี่ยจุดเด่นของรัฐธรรมนูญนี้มันมีข้อไหนบ้างในมุมมองคุณภัทร
ครับ ในแง่การทำงานก่อนนะฮะ
อือฮึ
ผมเนี่ย เป็นสื่อมวลชนที่ อาจารย์มีชัยก็เลือกไปที่จะไปอยู่ในกรรมการด้วยโคเจตนาส่วนหนึ่งให้ผมไปดูนะ
อืม
อืม
ว่า ทำงานกันยังไงนะครับแล้วมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไร
ครับ อืม
อันนี้เล่านี่เพิ่งเล่าที่แรกเลยนะ
แม่
<laughs> ก็จะเล่า
จำเป็น ต้องเอาหน่อย
ให้ฟังนะครับว่าท่านอาจารย์มีชัยมีวิธีการทำงานที่น่าสนใจมากนะครับก็คือว่าเวลาท่านให้แสดงความเห็นเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ท่านจะปล่อยแสดงความเห็นเต็มที่เลยนะฮะในแต่ละคนเนี่ย
อืม
อืม
หรือถ้าเกิดใครท้วงอะไรขึ้นมา ท่านก็ฟังนะครับบางทีแม้กระทั่งว่า
อืม
ทำอะไรอยู่แก้ไขเขียนนั้นไปแล้วก็ย้อนกลับมาว่า เอ๊ะเมื่อกี้ที่ท่านพูดเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ตัดรอนเหตุผลนะครับ
อืม
เวลาเราพูดกรรมการทุกคนเนี่ยจะได้พูดเต็มที่เลยนะฮะเต็มที่ตรงไปตรงมาแล้วเราก็จะรู้เองว่าพูดจนเรียกว่าหมดไส้หมดพุงอ่ะคุณ
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
รัชพล
อืม
พอเราหมดไส้หมดพุงปุ๊บเราก็พูดได้ประมาณนี้นะ
อืม
อืม
นี่ก็หักล้างกันด้วยเหตุผลเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าหลายอย่างเนี่ยกรรมการชุดนี้เลยไม่ค่อยมีการโหวตนะไม่มี
อืม
อืม
โหวตเลยเอางี้ดีกว่าไม่ใช่ไม่ค่อยมีอ่ะไม่มีการโหวตเลย
อืม
ครับ
นะเท่าที่ประชุมกันมา3 เดือนเนี่ยนะครับ
อืมอืม
อืม
ก็ไม่เคยมีการโหวต พูดจากันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็หักล้างกันด้วยเหตุด้วยผล
อืม
นะครับและท่านอาจารย์มีชัยก็เป็นคนนิ่มนวลที่จะให้ความเหตุผลของแต่ละคนให้ ไม่ให้แต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่าถูกปิดกั้นความคิดนะ
อืม
อืมอืม
ท่านให้แสดงความเห็นเต็มที่เรื่องไหนที่ท่านมีความรู้จะเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาก็ทำกันอย่างนี้เพราะเหตุผลอย่างนี้ถ้าเราทำ
อืม
อืม
อย่างนี้จะทำอย่างนี้บางครั้งท่านเขียนให้ดูด้วยซ้ำนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเอาต้องการแบบนี้ใช่ไหมเขียนขึ้นมาเลยพอ
อืม อืม
อืม
เขียนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ดูกันบอกว่าแต่ถ้าเขียนแบบนี้นะมันจะมีผลแบบนี้จะมีผลอย่างนั้นต่อไป
อืม อืมอืม
บางเรื่องผมก็เสนอนะท่านก็เขียนออกมาให้ดูผลสุดท้ายผมบอกงั้นผมไม่เอาก็ได้
อื
<chuckles> เออเออเออ
มอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ผมก็รู้สึกว่าท่านได้ใช้เหตุใช้ผลนะ
เปิดกว้างนะเออครับ
ครับก็แล้วใครที่มีความเห็นมานะฮะท่านจะบอกเลยอย่างใครอยู่อนุแล้วฟังความคิดเห็นเนี่ยท่านก็บอกว่าคอยทวนดูนะแล้วคอยดูนะว่า
ครับ
ชาวบ้านหรือองค์กรต่างๆที่เขาเสนอมาเนี่ยถึงเรื่องนี้เขาเสนอมาว่ายังไง นะฮะ
อืม
อืม
แล้วจุดอันหนึ่งที่ท่านค่อนข้างเด่นมากนะครับท่านบอกว่า ถ้ามีความเห็นต่างให้พูดเต็มที่
อืม
ไม่ต้องกลัวว่า จะ อะไรล่ะจะขัดคอกันเพราะว่า
อืม
เวลาร่างกฎหมายเนี่ยท่านบอกว่าจะต้องมีความเห็นต่างเพราะจะทำให้เรารอบคอบ
อืม
ครับอืม
นะครับอันนี้ก็ทำให้ทุกคนที่เป็นกรรมการสบายใจที่จะพูดนะฮะ
อืม
บางครั้งเราให้เหตุผลกันเนี่ยพูดแจ่มแจ้งแดงแจ๋ด้วยซ้ำนะฮะเพราะนั้นก็ การเข้าฟังของสื่อมวลชนเนี่ยจะเห็นว่าเราให้เข้าฟังเป็นระยะระยะนะครับ
อืม
อืมอืม
ไม่มีที่ว่าจะปิดห้องประชุมกันโดยงุบงิบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้สื่อมวลชนเข้ามาดูนะครับบางครั้ง
อืม
บางเรื่องที่จะต้องพูดกันแบบ แจ่มแจ้งแดงแจ๋เนี่ยนะ
อืม
ยกตัวอย่างกรณีเหตุการณ์มันเกิดอย่างนู้นอย่างนี้เราจึงต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบางที
อืม
อืม
มันอาจจะไปพาดพิงถึงใครเนี่ยอันนี้เราก็ ขอประชุมเฉพาะกรรมการ
อืม
นะครับอันนี้ก็มีแล้วที่ผ่านมาประชุมลับนี่มีน้อยมากนะครับผมว่ามี 2-3 ครั้งที่เพื่อประเภทว่าปรึกษาหรือปรับทุกข์อะไรกัน
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะควรจะทำยังไงต่อไปเนี่ยผมว่าประชุมลับนี่มีอยู่สัก3
อืมอืมอืม
ครั้งเองมั้ง2 ครั้ง3
ครับ
อืม
ครั้งอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยนะฮะ
แล้วจะรับเรื่องอะไรครับตอนนั้นสองสามครั้งเนี้ยเอาที่เล่าได้เลยคุณภัทรา
อืม
เรื่องอะไรเหรอฮะเดี๋ยวผมนึกก่อน
เออ
นึก จำไม่เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแนวทางในการทำงาน
อืม
นะฮะพอถึงขั้นนี้เอ๊ะจะทำยังไงต่อไป
อืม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 
อะไรแบบนี้นะครับ อย่าง อะไรล่ะบางทีก็หารือว่า
อืม
เอ๊ะ วิธีการเนี่ยมันไม่แน่ชัดมันควรจะเป็นอำนาจหน้าที่ของใครเราควรจะคิดไหม หรือว่าจะเป็นคนอื่นควรจะคิดมา
อืม ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้
อืมอืมอืม
ยก็คุยกันแต่ว่า ก็ผมว่า ก็ไม่ลึกลับ อะไรซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับเพียง
อ่า
ครับ
แต่ว่าบางทีเป็นการเมืองนะฮะคือเราทำในส่วนหนึ่งก็เป็นการเมืองถ้าจังหวะมันไม่ใช่
อืมอืม
นะฮะมันไปผิดที่ผิดทางเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้
อืมอืมอืม
อืม
ในสาระสำคัญอย่างเงี้ยก็ปรึกษาหารือกันว่า
ครับ
ช่วงนี้ควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเอ๊ะและเห็นว่าอย่าง6464เนี่ยกำลังจะต้องงอกออกไปขยายเวลาช่วงท้ายไว้เพราะต้องไปเขียนกฎหมายลูกอะไรอะไรยังไงตรงนี้เป็นยังไงครับคุณม่ง
ครับอันนี้ก็ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องขออภัยนะครับแล้วก็ขอโทษที่ต้องทำให้หลายฝ่ายเนี่ยอาจจะลำบากใจนะโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีหรือคสช.
อืม
อืมครับ
นะครับเพราะว่าไปสัญญากับประชาชนไว้ละว่ามัน6464ถูกไหมฮะ
อืม
อืม
แต่นี้พอเราทำขึ้นมาเนี่ยด้วยกระบวนการ
อืม
เนื้อหาของรัฐธรรมนูญเองเนี่ยมันทำให้จะต้องทำกฎหมายลูกนะครับ
ครับ
อืม
ขึ้นมาราวๆ10หรือ11ฉบับรวมทั้งกฎหมายธรรมดาอีก1ถึง2ฉบับด้วยนะฮะ
อืม
อืม
ทีนี้พอระยะเวลา กฎหมายลูกเนี่ยแล้วกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
ที่สำคัญคือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ
รวมทั้งกฎหมายอื่นๆเนี่ย และบวกด้วยจำนวนคนของเราเนี่ยมันมีอยู่เท่านี้คุณ
อืม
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 รัชพล
คือถ้า
นะครับ
อืม
ทำเต็มที่อย่างอาจารย์มี
มี
อืมอืม
ชัยบ่นบอกว่าโอ้โหทำ ขนาดนี้ก็แทบแย่แล้วอืม
อืม
คือเวลาที่เริ่มต้นของเราก็ไม่เท่าคนอื่น
อืม
ใช่ไหมฮะเวลาเราสั้นมากแล้วเราก็เผื่อเนี่ยฮะเผื่อว่า ทำเสร็จ29นะเผื่อให้สังคมได้แปรยตินะให้ช่วยกันดูแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นเราบีบตัวเองค่อนข้างเยอะครับ
อืม ครับ
อืมอืม
พอบีบตัวเองปุ๊บแล้วเนื่องจากต้องทำกฎหมายประกอบค่อนข้างมากเนี่ย
อืม
อืม
และจำนวนคนก็มีน้อยอย่างชุดก่อนนี้ก็มี35 36คน
อืม
นะครับทีนี้ไอ้ชุดเนี่ยมันมีแค่ 21พอจะไปทำกฎหมายลูกนะ
21อืม
แบ่งงานกันยากเนาะ
แบ่งกันก็ยากคนก็บางทีก็
อืม
ยังไงล่ะความรู้ความสามารถเนี่ยผมมันก็21คนก็แตกต่างกันนะ
อืม
อืม
อย่างจะให้ผมไป นั่งทำกฎหมายลูกโดยไม่มีท่านผู้รู้ทางกฎหมายไปช่วยเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหวมั้ง
อืม
อืม
ในตัวผมเองเลยนะไม่ใช่เกี่ยวกับท่านอื่นนะแต่ผม
อืม ครับ
อืมอืม
เองเนี่ย
อืมอืม
อืม
ผมก็เนี่ยบอกสารภาพโดยตรงอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ต้องมีผู้รู้ในทางกฎหมายเข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องมีคนที่ทำร่างรัฐธรรมนูญมาเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเจตนารมณ์ ในต่างๆสิ่งต่างๆที่เราออกแบบไว้เนี่ยเราต้องการอะไร
อืม
อืม
อันนี้จะไปช่วยทำไปช่วยเสริมในกฎหมายลูกเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันก็เลยไม่พอครับพอมันไม่พอเราก็รู้สึกว่า
อืม
เวลาที่ควรจะเป็นเนี่ยมันน่าจะยืดไปอีกสัก 3-4 เดือน
ครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ก็เลยเป็น8เนี่ยนะ
อืม
มันก็จะเป็นอย่างนั้นไปนะครับทีนี้ก็ผมว่าลองวันนี้ถ้า
อืม
ท่านอาจารย์มีชัยก็คงจะอธิบายให้ฟังว่ากฎหมายลูกที่ต้องทำมีอะไรบ้าง
อืมครับ
นะครับรวมทั้งอีกส่วนหนึ่งนี่เรื่องปฏิรูปอะไรด้วยนะ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
วันนี้ผมคิดว่าจะมีเนื้อหาบางส่วนในบทเฉพาะกาลที่น่าสนใจมากครับคุณ
อืม
อืมอืม
เพราะว่า เราจะบอกถึงเจตจำนงของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่าเราอยากจะเห็นเรื่องการปฏิรูปและการปฏิรูป 2-3 อย่างที่เราอยากจะเห็นเนี่ย
อืม
จะทำให้ บ้านเมืองเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วมันมีความสำคัญต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
เพราะถ้าเราไม่ปฏิรูป 2-3 เรื่องนี้ก่อนการบังคับใช้รัฐธรรมนูญมันก็จะไม่ค่อยได้ผล
อืม
ครับ
นะแม้มันต้องทำควบคู่กันไปไอ้
อืม
อืม
สิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราต้องการเวลาเพิ่มเพราะฉะนั้น
อันนี้เป็นเหตุหนึ่งที่ให้สปทอยู่ไปอีก1 ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
ก็ เวลาก็จะประมาณนี้ฮะกว่าจะทำกฎหมายลูกกว่าจะอะไรก็ ฟังดู1 ปีดูมันเยอะนะ
อือฮะ
อืม
แต่ว่าพอนับเวลากันเนี่ยมันก็จะพอดีพอดีครับก็คือ กว่าเดิมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำกฎหมายลูก
อืม
ทำประชามติไปอีกใช่ไหมฮะอีก
อ่าฮะ
4แล้วก็ทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญอะไรไปอีกอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับ
มันก็ตกประมาณสัก10 เดือนก็
อืม
อืม
คือนั้นนะฮะก็
อืม
ก็ราวๆปลายปี 60อืม
คือ ครับ ครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำหนดเดิมพอเราพูด1
อืม
ปีนี้ตัวเลขมันอาจจะดูเยอะนะ
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งผมคิดว่าคนที่รอการเลือกตั้งก็ ถ้าได้เห็นกระบวนการทั้งหมดที่เราออกแบบมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราอาจจะทำให้คสช.หรือว่าทำให้รัฐบาลลำบากใจหรือท่านนายกลำบากใจนะเพราะว่าอุตส่าห์พูดกับประชาชนไว้แล้วแต่ว่ามันมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องทำแบบนั้น
อืม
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 นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไปด้วยความฉุกละหุกและไม่รอบคอบใช่ไหมฮะอย่างเช่นกลไกทั้งหลายเนี่ย
ครับ
คุณ
อย่างบางอันเนี่ยอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องสวที่เรา
ครับ ครับ
คุยกันว่าจะไขว้จะอะไรเนี่ยนะมันก็ต้องไปออกกฎหมายลูกลงรายละเอียดกันใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นครับคุณรัชพลไอ้กระบวนการ ทั้งหลายที่ เราอยากจะเห็นความโปร่งใสขึ้น
อืม
นะฮะเช่นมันจะต้องมีไอ้พรบเรื่องวินัยการเงินการคลังเนี่ย
อืมอืมอืม
การใช้เงินการใช้ทอง
อืม
กติกาจะเป็นยังไงถ้าเราเอาเฉพาะกฎหมายเลือกตั้งออกไปแล้วเราจัดการเลือกตั้งนะโดยที่ไม่มีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเหล่านี้ควบคู่ไปด้วยเนี่ย เท่ากับว่าการออกแบบรัฐธรรมนูญมาเนี่ยมันไม่ได้ผลเลย
ก็ไม่มีผลทางปฏิบัติอืม
นะฮะมันก็เหมือนกินยาเข้าไปแล้วกินน้ำอัดลมอ่ะ
อืมอืม อืม
อืม
นะมันก็ไปฆ่าฤทธิ์กันเอง <laughs> มันก็
อืมอืม
หมดท่าเขาแค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องมีไอ้ส่วนนี้ประกอบกันเข้าไปด้วยครับผม
อืม
อืมอืม
อืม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 ครับ
ครับ
ข้อกังวลมีอะไรบ้างคุณภัทรข้อกังวลเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่เราจะรู้ว่ารัฐธรรมนูญมันจะไปหรือไม่ไปได้ทางทีมงานทั้งหมดกังวลเรื่องอะไรกันบ้าง
ตอนนี้เหรอฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมว่า โดยเนื้อหารัฐธรรมนูญไม่น่าจะสำหรับผมเองนะ
อืม
ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้สุดโต่ง
ครับ
นะฮะ
อืม
อืม
และมันก็ยกระดับของการ ตรวจสอบยกระดับคุณภาพของคนที่มาทำงาน
อืม
อืม
ยกระดับคุณภาพของสสสบนะครับ
ครับ
ยกสิทธิ์เปิดกว้างให้กับประชาชนนะครับ
อืม
มีความก้าวหน้า ในทางสากล
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ความเป็นไทยไปพร้อมๆกันเนี่ยพอสมควร
อืม
สามารถจะแก้ไขปัญหาประเทศไปได้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่สิ่งที่
ครับ
น่าจะนั่นอยู่ก็คือว่ามันอาจจะมีคนค้านเนี่ยผมสังเกตดูนะครับว่า
อืม
ไม่ค่อยได้มาค้านในเนื้อนะคุณรัชพล
อืม
อืม
คุณ
อืม
อืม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 
วาสนพงศ์ตอนเนี้ย คือในเนื้อหลักการเนี่ยไม่ค่อยจะมีคนมาค้านละจะไปน้องแนงน้องแนงเรื่องอื่นละนะฮะหาเหตุมาเรื่องอื่นละนี่สิ่งที่ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้สิ่งที่ผมกังวลใจอยู่นิดหน่อยก็คือว่าเดี๋ยวนี้พวกเราไม่ค่อยอ่านอะไรยาวๆอ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
นะไม่ค่อยอ่านอะไรยาวๆนะ
อืมอืม อืม
แล้วก็ดูคลิปดูไอ้นู่นไอ้นี่มันก็เหมาะสมกับยุคตุ๊กตาเทพอะไรเนี่ยนะไปตามเรื่องตามราว
อืม
อ่าอ่า
มันเราจะเอาแต่ความเชื่อไม่ได้ทีนี้เพราะนี้เราก็ต้องแต่อยากจะพอทำกันมาก็อยากให้ประชาชนได้เห็นประชาชนได้อ่านประชาชนได้
อ่า
อืม
เข้าใจ
เดี๋ยวเราจะมาย่อยๆกันต่อไปเดี๋ยวพอหลังวันนี้ได้มาเราก็เอามาย่อยๆกันเนาะเป็นแต่ละหมวดแต่ละข้อสั้นๆๆไปแต่ละวันดีกว่าเนาะเนอะคุณภัทรเนาะ
นะฮะ ครับผม ครับ ครับ ครับยินดีครับถ้าเข้าใจอย่างนี้ผมว่าเนี่ยประชาชนจะตื่นรู้อีกเยอะเลยและจะเป็นประโยชน์ครับ
อืม
ครับครับ
อืมอืมเอาละ
ครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ